สวัสดีครับทุกคนโอมจากช่องโอมเองนะครับวันนี้โอมไม่ได้พาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนนะแต่ว่าโอมจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนนะครับถามกันเข้ามานะครับว่าทำงานไต้หวันดีไหมแล้วก็เงินดีไหมแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะมีคนถามแนวนี้เยอะนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ตอบซะทีเดียวนะแต่โอมจะมาเล่าเป็นประสบการณ์เพื่อทุกคนได้ฟังประสบการณ์ของโอมแล้วเนี่ยอาจจะมีคำตอบในใจนะครับว่าทำงานไต้หวันดีไหมเงินดีไหมนะครับโอมก็จะเล่าประสบการณ์ของโอมโดยตรงเลยที่โอมทำงานมา9 ปีกับ3โรงงานเนี่ยให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ปีแรกนะครับคนที่โอมเข้ามาทำงานในไต้หวันเนี่ยผมต้องบอกว่าตอนนั้นโอมยังเด็กด้วยคือประมาณ25ได้นะยังไม่เคยได้ทำงานอะไรจริงจังนะทุกคนแล้วก็พอมาอยู่เนี่ยโรงงานแรกที่โอมทำเนี่ยมันเป็นโรงงานประกอบจักรยานนะคือเอาชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบที่โรงงานนะครับพอประกอบเสร็จก็คือส่งออกมันเป็นโรงงานที่ผมต้องบอกว่ามันเป็นโรงงานแรกแล้วมันไม่มีข้อเปรียบเทียบอะไรกับโรงงานอื่นนะครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นงานที่สบายสำหรับโอมเนาะเพราะมันไม่ได้เลอะมันไม่ได้มีอะไรที่มันจะต้องยกของหนักอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยมันสบายจังงานนี้โรงงานนี้แล้วก็เงินเดือนตอนนั้นที่โอมรับนะครับประมาณนี้ 25,000 ถึง 30,000 นะทุกคนโรงงานแรกนะประกอบจักรยานแล้วคือ 25,000 ถึง 30,000 เนี่ยมันอยู่ที่โอนะครับแต่ว่าตอนนั้นที่โอมทำเนี่ยมันมีโอเกือบทุกวันทำงานเลยก็คือจันทร์ถึงศุกร์แล้ววันเสาร์ก็ยังมีนะครับคือเดือนไหนที่มีโอเยอะผมก็จะได้รับเยอะอาจจะได้รับถึง 29,000 ถ้าเดือนไหนที่มีโอน้อยหน่อยก็อาจจะได้ลดลงมาแบบ 25,000 26,000 อะไรเงี้ยโอมรู้สึกว่าตอนนั้นเรารู้สึกว่ามันเยอะเนาะเรายังไม่เคยทำงานนะแล้วพอมาได้รับเงิน 20,000 กว่าบาทเนี่ยมันเยอะ นะครับเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยงานก็สบายเงินก็ดีหอพักผมจะพูดไปถึงหอพักด้วยเนาะหอพักนี่ไม่ได้อยู่ในโรงงานนะตรงหอพักเนี่ยเขาจะอยู่ห่างจากโรงงานออกไปในอีกประมาณ500 เมตรเขาจะมีจักรยานแจกให้เรานะอย่ามีจักรยานให้เอาไว้ให้เราใช้เลยว่างั้นเถอะหอพักเนี่ย มันเป็นตึก3ชั้นทุกคนเขาก็จะเช่าไว้ให้เราพักนะมีคนไทยทำงานนะครับในโรงงานนั้นนะ30 คนประมาณโดยประมาณนะครับ30 คนเป็นผู้ชายล้วนนะทุกคนที่หอนั้นก็คือมีแต่คนไทย30 คนอยู่รวมกันเลยทุกคนก็มีหอเนี่ยผมต้องบอกว่ามันดีกว่าที่โอมคิดไว้เพราะว่าผมคิดว่าถ้าอยู่กันผู้ชายเยอะเนี่ยโอมคิดว่ามันน่าจะสกปรกไหมหรือว่ามันจะแออัดรกอะไรเงี้ยแต่จริงๆพอโอมไปเนี่ยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับคือชั้นแรกชั้นล่างเนี่ยเขาไว้จอดจักรยานจอดรถใช่ไหมพอชั้นที่2เนี่ยมันจะเป็นห้องโล่งๆ3ห้องแล้วก็ห้องแต่ละห้องเนี่ยก็จะเป็นเตียงที่เราไว้นอนนะครับเป็นเตียง2ชั้นเทียบก็เหมือนกับโรงนอนของทหารนะทุกคนเป็นอย่างนั้นเลยโล่งๆมีเตียง2ชั้นชั้นบนเนี่ยก็คือให้เก็บของอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีนะครับดีเลยชั้น3นะครับก็จะเป็นที่แบบว่าอาบน้ำที่อาบน้ำก็เป็นเหมือนที่อาบน้ำทหารเลยทุกคนก็จะเป็นห้องใหญ่ๆแล้วก็จะมีแบบฝักบัวล้อมรอบแล้วเวลาเราอาบก็คือแบบถอดเสื้อผ้าเหลือแต่กางเกงในตัวเดียวแล้วก็อาบกันอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะเป็นห้องครัวห้องกินข้าวแล้วก็มีห้องเล็กๆเอาไว้แบบสูบบุหรี่อะไรเงี้ยสำหรับคนที่สูบบุหรี่เนาะผิดกับที่โอมคิดไว้แล้วคือมันสะอาดสะอ้านแล้วก็โล่งโปร่งสบายแค่ว่ามันไม่ใช่ห้องแอร์แค่นั้นเองทุกคนแล้วก็งานก็โอเคงานก็ไม่หนักนะครับผมก็ทำจน3 ปีเนาะ พอโรงงานที่2เนี่ยทุกคนผมก็เปลี่ยนมาอยู่เขตใหม่นะครับแล้วก็งานแบบใหม่แต่ว่าตอนนั้นนะตอนที่โอมกลับบ้านเนี่ยโอมไปเลือกโรงงานที่2ที่บ้านนะครับก็คือไปถึงแล้วก็เราก็ไปติดต่อเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมก็คือไปติดต่อกับบริษัทจัดหางานแล้วเราก็ไปดูแล้วก็ล็อกเป้าหมายไว้ว่าเราต้องการโรงงานบริเวณเขตนี้อะไรเงี้ยทางบริษัทเขาก็หาโรงงานมาให้ที่แบบใกล้เคียงอาจจะไม่ได้ตรงนั้นเลยแต่ว่าใกล้เคียงอะไรประมาณนี้เขาก็หามาให้แล้วก็ให้มาให้โอมดูโอมก็ดูแล้วก็มาถูกใจโรงงานนึงซึ่งมันเป็นโรงงานอลูมิเนียมทุกคนทำอลูมิเนียมเขาระบุไว้ว่าอย่างนั้นนะโบชัวมันก็มีข้อมูลประมาณนึงแหละแต่มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะทุกคนเขาเขียนไว้ว่าโรงงานอลูมิเนียมนะอยู่ในเขตนี้เงินเดือนประมาณนี้เงินเดือนเนี่ยโอมบอกเลยว่าในโบชัวเขาเขียนว่าประมาณ 3-4 หมื่นคือทำโอด้วยอะไรด้วยเนี่ยมีคนรับได้ 3-4 หมื่นโอมก็แบบตาโตเลยเฮ้ยเราเคยทำแบบเงินเดือน 25,000 30,000นี่มันก็เยอะแล้วนะอันนี้มาแบบ 30,000 40,000เนี่ยแบบโอ้ใครจะไม่ไปบ้างอ่ะแล้วโรงงานอลูมิเนียมด้วยแบบถ้าเรานึกภาพอะภาพในหัวของเราอลูมิเนียมอะมันแบบเฮ้ยมันเป็นงานเบาๆอะเล็กๆขอบกระจก ขอบมุ้งลวดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมในหัวโอมตอนนั้นนะผมตัดสินใจมาเลยครับ มาถึงปุ๊บพอเข้าโรงงานวันแรกเนี่ยผมแบบบอกเลยว่าพลาดละอย่างแรกที่พลาดเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนคือพอเข้ามาถึงในโรงงานเนี่ยท่อนอลูมิเนียมมาทุกคนใหญ่มากใหญ่กว่าตัวโอมอีกอะใหญ่แล้วยาวแบบเฮ้ยเราไม่เคยเห็นนะเนาะเราไม่เคยเห็นท่อนอลูมิเนียมใหญ่ขนาดนี้แล้วเขาแบบเฮ้ยเอามาทำอะไรวะอะไรเงี้ยพอเราไปจริงๆมันก็อย่างที่คิดเลยครับอย่างที่เห็นเลยคือมันไม่ใช่งานเบาอย่างแรกลักษณะงานนะโอมพูดถึงลักษณะงานโรงงานที่2เลยก็คือเขาเอาท่อนอลูมิเนียมเนี่ยมาเข้าเครื่องฉีดอลูมิเนียมท่อนใหญ่ๆนะมาอบแล้วก็มาฉีดออกให้มันเป็นงานแบบต่างๆแล้วก็มาตัดท่อนแล้วเก็บไว้ใน store ผมอยู่แผนก store ใช่ไหมผมก็เอางานที่สต็อกไว้อะมาส่งให้ลูกค้าแล้วแต่ละวันก็คือเราก็จะต้องยกท่อนอลูมิเนียมต่างๆในรูปแบบต่างๆเนี่ยใส่แพ็คให้ลูกค้าหรือถ้ามันใหญ่มากๆเราก็ต้องใช้เครนอะไรเงี้ยอย่างแรกคืองานหนักแต่ว่าเรายังหนุ่มอะเนาะตอนนั้นเราก็ยังแบบอายุยังอยู่20อยู่ยังไม่แตะหลักสามอะเราก็ยังแบบเป็นหนุ่มประมาณนึงเลยอะทุกคนแล้วก็เฮ้ยได้เราก็ทำไหวอะแต่ตอนนั้นคือแบบมอมแมมทุกวันเลยนะเนื้อตัวนี้ก็แบบว่าเลอะเทอะทุกวันนะแล้วก็ไม่มีชุดฟอร์มด้วยคือประมาณว่ามึงอยากใส่อะไรก็คือใส่เลยอะนี่คืองานหนักอย่างแรกเนาะแล้วอย่างที่2เงินผมมาพูดถึงเงินนะตอนโอมทำช่วงปีแรกของโรงงานที่2นะโอมได้ 27,000 ถึง 32,000 โดยประมาณนะ 27,000 ถึง 32,000 เพราะมันมีโอแต่โอเนี่ยมันไม่ได้ทำอยู่ในแผนกของตัวเองนะทุกคนคือสมมติว่าเราเลิกงาน4 โมง 4 โมงครึ่งใช่ไหมเราอยากได้โออ่ะเราจะต้องเดินไปหาหัวหน้าที่เป็นคนไทยแล้วก็ไปบอกเขาว่าพี่ครับผมขอทำโอมีโอให้ผมทำไหมเขาก็จะพาไปทำนะมันก็จะมีงานตั้งแต่ตัดหญ้าขนดินขนหินหรือแม้กระทั่งไปทำงานแผนกอื่นอะไรเงี้ยแต่มันก็มีเกือบทุกวันนะทุกคนแต่ไม่ใช่ทุกวันไง มันก็จะมีแบบมีมั่งไม่มีมั่งซึ่งไม่เหมือนกับคนที่เขามีโอในแผนกของตัวเองคือเขาก็ได้ทำทุกวันอะไรเงี้ยก็ย้อนกลับไปถึงตอนที่โอมดูในใบโบชัวทุกคนที่มันเขียนว่าได้รับเงินเดือน 30,000 ถึง 40,000 บางคนถึง 50,000 มันมีอยู่จริงทุกคนแต่เขาทำงานอยู่ในแผนกตัวเองแล้วมีโอทุกวันเลยใช่โอแบบโหทะลุทะลวงไปเลยหลายร้อยกว่าชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่มีเราไม่ได้ทำถึงขนาดนั้นเพราะเราไม่ได้มีโอมาอยู่แผนกที่ไม่มีโอแล้วขอย้ายก็ไม่ได้เพราะว่าเราจะย้ายไปไหนอะย้ายไปแผนกอื่นเขาก็เต็มหมดแล้วทุกคนมันก็มีแต่แผนกเนี้ยที่รับคนนะใช่ไหมเราก็จำเป็นที่จะต้องทำอยู่แล้วพอเข้าปีที่2เนี่ยรู้เรื่องเลยคือเราไม่มีโอแล้วตอนนี้เราเริ่มไม่มีโอแล้วเราก็จากที่เคยรับขอเขาทำโอเนี่ยตอนนี้ก็ไม่มีละจากที่เคยรับ 27,000 เนาะถึง 32,000 โดยประมาณนี้กลายเป็นว่าตอนนี้รับ10,000 กว่าบาทคือฐานเงินเดือนเนี่ยมันอยู่ 20,000 จริงแต่ว่าหากค่านู่นค่านี่ค่าล่ามค่าอะไรค่าหอค่าข้าวผมรับอยู่ที่ประมาณ 15,000 ถึง 18,000 โอ้ตอนนั้นแบบแย่เลยดาวเลยคือ 4 โมงครึ่งก็เลิก 4 โมงครึ่งเลิกงาน 4 โมงครึ่งเลิกงานเงินก็ไม่มีก็มีแต่ว่าก็มีประมาณนั้นนะทุกคนแล้วแต่โอมก็ทนทำนะทนทำมาเรื่อยๆแต่ผมต้องบอกถึงข้อดีมันก่อนข้อดีคือหอจะค่อนข้างที่จะเป็นสัดส่วนอยู่ในพักอยู่ในโรงงานคือเราไม่ต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะไปทำงานแล้วก็ห้องน้ำก็เป็นสัดส่วนเป็นห้องห้องใครห้องมันแล้วห้องเนี่ยเป็นห้องส่วนตัวที่แบบอยู่กัน3คน4คนนะทุกคนแล้วก็เป็นห้องแอร์แบบเราทำงานไปเหนื่อยๆแล้วเรามานั่งมานอนในห้องแอร์สบายไม่ใช่แบบเป็นห้องใหญ่ๆหลายคนไม่ใช่ห้องเนี่ยถือว่าสะดวกสบายแล้วก็ที่ทำกับข้าวทำอะไรเงี้ยดีแต่โรงงานงานหนักนะครับต้องยอมรับเลยว่างานหนักขนาดว่าอมเป็นผู้ชายที่แบบก็แข็งแรงประมาณนึงอ่ะผมยังรู้สึกว่ามันหนักเลยนะครับแต่ที่อมอยู่ไม่ได้เลยคือว่าเงินมันค่อนข้างที่จะน้อยก็เลยหาทางที่จะเปลี่ยนโรงงานแต่อมก็ทำจนอยู่ครบเนาะทีเนี้ยพอใกล้จะหมดสัญญาโรงงานที่2เนี่ยเรารู้แล้วว่าถ้าสมมติว่าเรากลับไปที่ไทยก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่เนี่ยเราไม่รู้แน่นอนเดี๋ยวงานไม่ตรงปกเหมือนที่เราเคยมาใช่ไหมรอบนี้เราก็เลยแบบเฮ้ยเราหางานจากที่นี่เลยดีกว่าหางานไว้รอนะผมก็เลยถามจากคนที่รู้จักเพื่อนที่รู้จักกันที่เขาอยู่โรงงานอื่นพี่ๆที่อยู่โรงงานอื่นอะไรเงี้ยที่โรงงานรับคนไหมเงินดีไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าเขารับเราก็ถามเลยว่างานเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันตรงใจเราไหมเพราะตอนนั้นน่ะงานหาง่ายเพราะด้วยช่วงอายุของเราด้วยใช่ไหมช่วงอายุที่แบบมันเหมาะกับโรงงานเขารับแล้วก็เราก็เป็นผู้ชายหางานง่ายเราก็เลือกเอาเลยทุกคนถามอันนู้นดีไหมอันนี้ดีไหมถามเงินดีไหมมีโอไหมอยากที่เราอยากได้เลยแล้วอีกอย่างมันเป็นข้อมูลที่แบบจากคนที่เขาทำงานจริงๆอ่ะทุกคนใช่ปะคือคนที่เขาทำงานอยู่ในโรงงานนั่นเลยไม่ใช่อ่านจากโบชัวซึ่งเราไม่รู้เลยว่าจริงๆงานมันเป็นยังไงเนาะแต่ถ้าเราได้ถามจากคนที่เขาทำงานอยู่ในนั้นอยู่แล้วอ่ะผมคิดว่ามันจะ make sure มากกว่าสุดท้ายแล้วผมก็เลือกหาจนรู้สึกว่าโรงงานนี้แหละเราน่าจะโอเคคือติดต่อกับทางบริษัทจัดหางานของโรงงานที่เราจะมาไว้นะทุกคนว่าเดี๋ยวเราจะหมดสัญญาเท่านี้เท่านี้แล้วเขาก็ติดต่อไว้ผมก็โอเคพอหมดสัญญาแล้วผมก็ กลับไปบ้านแล้วก็บินกลับมาเลยโรงงานที่3โรงงานที่3เนี่ยตอนนี้คือโอมก็ทำงานอยู่โรงงานนั้นนะเป็นโรงงานเล็กๆมีพนักงานอยู่ 20-30 คนเอาโอมลืมบอกไปเนาะว่าไอโรงงานที่2เนี่ยเป็นโรงงานใหญ่นะทุกคนมาโรงงานที่3พอโรงงานที่3เนี่ยเป็นโรงงานเล็กๆแต่คนไทยนี่มี10คนได้ทุกคนแล้วก็เป็นโรงงานทำพลาสติกมันมีหลายอย่างเนาะแต่ที่โอมทำอยู่เนี่ยมันเป็นเหมือนกับพลาสติกชิ้นเล็กๆอะทุกคนออกมาเป็นชิ้นงานชิ้นเล็กๆใหญ่สุดก็คีย์บอร์ดอะทุกคนแป้นคีย์บอร์ดแล้วก็ปุ่มมันนะเล็กๆก็อย่างนั้นเลยมันเป็นงานเบาแต่ว่าเขาเอาผู้ชายไว้สำหรับแบบยกถุงพลาสติกเพื่อเอาไปเติมบ้างแล้วก็ผสมพลาสติกบ้างอะไรบ้างมันก็อาจจะมีส่วนที่ผู้ชายจะต้องยกต้องใช้แรงบ้างหรือเป็นงานชิ้นใหญ่ๆที่ผู้ชายจะต้องแบบปีนป่ายบ้างแต่มันก็ยังถือว่างานเบาอ่ะเพราะว่าโอมถ้าเปรียบเทียบกับโรงงานที่2นะโอมมานี่คือเบาเลยอ่ะพอเป็นโรงงานเล็กปุ๊บเขาก็ดูแลง่ายเนาะเขาก็ค่อนข้างจะดูแลทั่วถึงกว่าว่างั้นเถอะเงินเดือนเอาพูดถึงเงินเดือนเงินเดือนดีกว่าถามว่าเงินเดือนมันเท่ากันแหละคนเพราะฐานเงินเดือนไต้หวันมันเท่ากันแต่โอดีกว่าเพราะว่าที่โรงงานที่3เนี่ยมันเป็นงาน2กะทุกคนพอเราได้ทำกะกลางวันเนี่ยมันก็ต้องทำให้ไปชนกะกลางคืนใช่ไหมแล้วพอหลังจาก8ชั่วโมงเราทำงาน8ชั่วโมงหลังจาก8ชั่วโมงไปเนี่ยมันก็ต้องเป็นโอจนกว่าจะชนกะกลางคืนอะไรเงี้ยเช่นกันเหมือนกับกะกลางคืนเงี้ยมันก็ต้องทำให้ชนกะกลางวันอย่างเงี้ยก็คือมี2กะกลางคืนกะกลางวันมันก็จะได้โอเกือบทุกวันเลยมันจะมีอาจจะเป็นบางเดือนบางช่วงเดือนของปีเท่านั้นที่อาจจะไม่มีโอเลยอะไรเงี้ยก็มีบ้างแต่ก็น้อยทุกคนก็น้อยสุทธินะที่โอมได้รับหักนู่นหักนี่แล้วอ่ะมันก็ยังได้ 30,000 ต้นๆถึง เกือบ 40,000 อ่ะก็ยังพออยู่ได้ก็ยังแบบโอเคด้วยก็โอมก็เลยได้ทำมาจนครบ3ปีแล้วก็โอมเพิ่งต่อสัญญาไปเมื่อ2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ต่อไปอีก3ปีที่โรงงานนี้เขาก็มีหอพักเหมือนกันนะทุกคนอยู่ห่างจากโรงงานในประมาณ200เมตรแล้วก็หอพักก็เป็นคือห้องแบ่งผู้ชายแบ่งผู้หญิงมันมี2ห้องผู้หญิงเขาก็อยู่กัน 3-4 คนผู้ชายก็อยู่กัน 3-4 คนแต่มันอยู่ในบริเวณเดียวกันเลยทุกคนเพราะมันเป็นโรงงานเล็กเขาก็ไม่ได้เช่าใหญ่อะไรนะครับก็จะมีห้องนั่งเล่นห้องถ้าโอมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ทุกคนดูนะ3โรงงานกับ9ปีเนี่ยที่โอมทำมานะทุกคนคือจะสังเกตเลยว่า3โรงงานเนี่ยมีความแตกต่างกันแบบอย่างสิ้นเชิงเลยนะทุกคนแต่ที่โอมคิดว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญเลยก็คือเรื่อง OT นะพอมี O เนี่ยเงินเดือนเราจะสูงขึ้นเยอะเลยผมต้องบอกว่าฐานเงินเดือนเนี่ยมันเท่ากันเนาะเพราะว่ากฎหมายเขากำหนดมาอย่างนั้นแต่ว่าถ้าโรงงานไหนที่มี O น้อยเนี่ยเงินเดือนเราจะแบบ drop ลงไปเยอะเลยแต่ถ้าโรงงานไหนที่แบบมี O เยอะๆอย่างเงี้ยมันจะเพิ่มเงินเดือนเราไปได้เยอะเลยผมมี trick เล็กๆนะสำหรับคนที่กำลังจะมาไต้หวันอะไรเงี้ยแล้วก็กำลังมองหาข้อมูลอยู่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมคิดว่าสำหรับ trick ของโอมนะก็คือเหมือนที่โอมทำตอนที่ จากโรงงานที่2กำลังจะย้ายกำลังจะมาโรงงานที่3เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะติดต่อกับคนที่เขาทำงานอยู่ในโรงงานนั้นนะคุยกับเขาได้ไหมเพราะว่าถ้าเราได้คุยกับคนที่ทำโรงงานที่เรากำลังจะไปจริงๆเนี่ยเราจะรู้ข้อมูลแบบลึกกว่าที่เราดูในโบชัวร์แล้วก็บริษัทจัดหางานเนี่ยเขาบอกเราบริษัทจัดหางานนะเขาก็ไม่ได้รู้ข้อมูลลึกจริงๆแต่ถ้าเราได้ข้อมูลจากคนที่เขาทำงานอยู่ที่นั่นจริงๆอ่ะเราก็จะมีข้อมูลที่แบบมัน make sure มากกว่าว่างานมันทำอะไรลักษณะเป็นยังไงเงินเดือนเป็นยังไงเงี้ยเรารู้สึกว่ามันตรงใจเรานะเราก็มาโอมก็พลาดไปแล้วการดูโบชัวร์เนี่ยสำหรับโอมแนะนำแล้วกันเนาะสำหรับคนที่กำลังจะมาไต้หวันโอมบอกงี้ดีกว่า กูจะมาดีไหมอะไรอย่างนี้หรือว่ามาแล้วมันจะได้เงินเยอะไหมกูจะไปทำดีไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็สำหรับโอมเหมือนกันนะความคิดโอมเลยผมจะบอกคุณว่าคุณมาเถอะครับรีบมาเลยนะครับคุณมีโอกาสคุณรีบไขว่คว้ามาเลยนะครับแน่นอนว่ามันอาจจะมีหลายคนที่มีเงินมีทองกลับไปหรือบางคนเป็นหนี้เป็นสินกลับไปก็มีแน่นอนครับมันมีแพ้มีชนะทุกอย่างแต่ว่าอย่างน้อยๆผมคิดว่า คุณได้มาลองแล้วสักครั้งหนึ่งในชีวิตคุณได้มาต่อสู้คุณได้มาทำมาหากินน่ะคุณได้มาทำงานในต่างประเทศอ่ะทุกคนสักครั้งหนึ่งในชีวิตเราได้มาลองแล้วดีกว่าคุณแบบมัวแต่คิดแล้วไม่ได้ทำแล้วก็มานึกเสียดายใช่ไหมอย่างน้อยๆเราได้มาทำแล้วกูได้ลองแล้วแล้วกูก็แพ้เว้ยมันเป็นเรื่องราวในชีวิตของเรายิ่งถ้าแบบเราได้มาลงมือทำเราได้มาทำเราได้มาสู้3ปี6ปีแล้วเรามีเงินมีทองกลับบ้านมีรถไปเนี่ยมันจะยิ่งเราจะยิ่งแบบภาคภูมิใจมากสำหรับคนที่มีโอกาสมาเลยไม่ต้องตัดสินใจคิดอะไรเยอะมาก่อนมาถึงแล้วมันจะมีเรื่องให้คุณคิดอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงผมอยากให้ทุกคนมากันเยอะๆสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับคนที่อยู่ที่ไต้หวันเนาะก็สู้กันต่อไปนะโอมก็สู้อยู่ทุกวันนะถึงแม้ว่าจะยังไม่รวยแต่โอมก็จะสู้ต่อไปทำต่อไปเรื่อยๆยังมีกำลังนะครับส่วนคนที่คิดว่ากำลังจะมาก็มานะครับมา เพื่อนๆที่เคยมาไต้หวันแล้วก็มีประสบการณ์ที่เหมือนหรือแตกต่างกับโอมยังไงเนี่ยก็เม้นเข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปนะครับแล้วหรือเพื่อนๆอยากจะเข้ามาพูดคุยสอบถามอะไรนะครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมก็จะตอบเท่าที่โอมจะตอบได้นะแล้วก็เป็นความคิดส่วนตัวของโอมนะครับจากประสบการณ์ส่วนตัวของโอมซึ่งอาจจะเหมือนหรือแตกต่างกับทุกคนไม่ว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้โอมด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ไปละ